ผีพอง ผีพอง ผีโพง ชิบหายแล้วไอ้จอเว้ย จะมาจับขโมยแต่มาเจอผีโพงทำยังไงกันดีละทีนี้ น่ากลัวชะมัดเลย
ก่อนรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หลังฤดูเก็บเกี่ยว ผืนนาที่เคยเขียวขจีในหน้าฝน ก็จะเหลือแต่สั่งข้าวแห้งๆเช่นเดียวกับ ห้วยหนองคลองบึงที่พากันแห้งขอด ปลาทั้งหลายพากันหนีตาย ไปรวมกันตามแหล่งน้ำที่เหลืออยู่เพื่อรักษาชีวิต ให้ถึงฤดูกาลต่อไป แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวหรอก ที่จะรอด เพราะมนุษย์ ยังต้องการพวกมันเป็นอาหาร ไม่ใช่สิ อมนุษย์บางจำพวก ก็ด้วย หมานเดินส่องไฟ หายิงหนูตามชายทุ่งได้สักพัก พลันสายตาก็เหลียวไปเห็นเงาร่างคนสองคนกำลังเดินตัดทุ่งมา ทว่าน่าแปลกที่ใบหน้าของคนทั้งสอง มีแสงเขียวเรือเรืองต่างจากคนทั่วไป
ผีพอง ผีพอง ผีโพง
หมานตกใจ รีบดับไฟทิ้งตัวหมอบลงใจสั่นแรง ที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
นี่เอ็งแน่ใจนะว่าเอ็งไม่ได้เมาอ่ะ โธ่เมื่อคืนฉันแค่คลิปไปแค่เป๊กเดียวเองคอเหล้าอย่างฉันไม่มีทางเมาแน่เฮ้ย เออ แต่จะว่าไปฉันก็เสียดายที่เห็นหน้ามันไม่ชัดเหมือนกันนะแต่เห็นชัดป่านนี้คงรู้ไปแล้วว่าเป็นใคร ถ้าเป็นอย่างที่ไอ้ม่านเล่ามามันก็ชักไม่ดีแล้วล่ะแถมยังมีกันถึงซ่องตัวอีกอะ อืมข้าว่านั้นในหมู่บ้านของเราต้องมีคนเลี้ยงว่านผีโพงไว้แน่ๆเลยเรื่องมันเลยเป็นแบบนี้
จอมได้ยินเสียงดังนี้ก็ทำให้นึกถึงผู้ใหญ่ผินขึ้นมา เพราะเขาเคยเห็นแกชอบปลูกพวกว่านสมุนไพรอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกัน ณบ่อปลาที่ปลายนา จอมนึกเป็นห่วงปลาในบ่อยังไงก็ไม่รู้ พอออกจากร้านค้า จึงเดินไปดู บ่อนี้เหลือน้ำไม่มากนัก และเขานัดคนสูบน้ำ จับปลาขายในวันมะรืนนี้ ตามขอบบ่อเขาพบรอยเท้าคนน่าสงสัยอยู่มากมาย ขณะจำนวนปลาในบ่อก็เหมือนจะลดลง
ใครกันวะที่กล้ามาเหยียบจมูกคนอย่างไอ้จอมอ่ะเดี๋ยวเธอมึงกูจะยิงมึงให้ไส้แตกเลยเขาดูสิ
นอกจากรอยเท้าแล้ว ถ้าจอมสังเกตดีๆ ก็จะเห็นซากปลาหลายตัวที่ขาดแหว่งตกอยู่ตามพงหญ้าแถวๆนั้น เวลาห้าโมงเย็น ที่บ้าน จอมเหน็บปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ลงเรือนเดินตรงไปทางท้ายไร่แต่หมาอีแดงวิ่งตามก้น
เฮ้ยเฮ้ยข้าจะไปจับขโมยเองไม่ต้องตามข้าไปหรอกอย่าไปเห่าซีซัวเสียแผนข้าหมดนะ
อีแดงครางงืดงืดแต่ไม่ยอมกลับบ้าน มันจ้องเขม็งใช้สายตาอ้อนวอนเหมือนอยากจะบอกว่า คนขี้โรคอย่างเจ้านายนะ ควรจะต้องพึ่งมัน
เฮ้ยขอร้องแล้วนะอย่าทำให้ข้าต้องเสียเวลาเลยข้าต้องไปเตรียมสถานที่อีกนะเว้ย
ในเมื่อมันยังดื้อไม่เลิกเขาเลยจับมันไปขังในสุ่มไก่ แล้วเอาของหนักๆทับสุ่มไก่ไว้อีกที
นี่ คืนนี้เองนอนในนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวข้ากลับมา
อีแดงมองตาละห้อย จนกระทั่งจอมเดินลับตาไป มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกเหมือนกันที่ปกติหมาอีแดง ที่ชอบนอนแต่เฝ้าบ้านกลับนึกอยากตามจอมไปที่ไร่ด้วยซะอย่างนั้น เมื่อไปถึงไร่ จอมก็รีบขึ้นไปหาที่ซ่อนบนจอมปลวกด้านหลังกระท่อม แล้วนั่งซุ่มมองลงไปยังบ่อปลาอยู่เงียบๆถ้าว่ายังไม่ทันมืดดี ไอ้ก้อนเพื่อนเกลอ ก็ดันมาร้องเรียกหา ชวนเขาไปกินเหล้า แม่คงบอกมันแง่ๆว่าเขาจะมาที่นี่
ว้าว ไอ้จอมโว้ยอยู่ไหนวะไอ้จอม โถ่ยหาเฮ้ยจะไปไหนก็รีบไปซะไปเดี๋ยวแผนกูแตกกันหมดพอดี
ไอ้ก้อนเดินวนหาเขาแถวบ่อดิน และรอบๆกระท่อมอย่างหัวเสีย
อืมไอ้ห่า หลอกแม่ว่าจะมาเฝ้าบ่อปลาที่แท้ก็หนีไปจีบนางชะเอมแม่งเอ้ยเห็นสาวดีกว่าเพื่อนเฮ้ยอยากให้กูหล่อบ้างนะมึงเฮ้ย
ไอ้ก้อนบ่นขมไปตามเรื่องก่อนจะเดินกลับไป ไอ้ก้อนไปแล้วแต่ครึ่งชั่วโมงต่อมา ดันมีตาเขียวขี้เมา เดินโซเซตัดทุ่งมา และแกมาหยุด นั่งพักที่กระท่อมเสียอีก นั่งดูดยาเส้นอยู่เป็นนานสองนาน บางจังหวะก็ส่งเสียงร้องเพลงอ้อแอตามประสาคนเมา
เอาจะมาอยู่อะไรตรงนี้กันเล่า
จอมชักหงุดหงิด อยากเดินออกไปไล่เต็มทนเพราะถ้าขืนแก่มานั่งร้องเพลงอยู่อย่างนี้ คงเสียแผนอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม พอฟ้ามืดแก่ก็ไป คราวนี้ก็เหลือแต่รอเวลา ให้ไอ้พวกหัวขโมยปรากฏตัว เขาจะกดสั่งสอนพวกมันด้วยลูกปลายเสียให้เข็ด ผ่านไปสามชั่วโมง ทุกอย่างยังปกติดี จอมเลยเผลอหลับ รู้สึกตัวอีกทีก็ตอนได้ยินเสียงหมาหอนดังแว่วมา มองไปทางชายทุ่ง เขาถึงได้เห็นเงาร่างปริศนา สองร่างกำลังมุ่งตรงมาทางนี้
หน่อยไอ้พวกผัวขโมย กูจะคิดบัญชีกับพวกมึงคืนนี้นี่แหละ
จอมยืดตัวตรงด้วยความตื่นเต้น เพราะนี่จะเป็นการเล็งปากกระบอกปืนใส่คนเป็นหนแรกในชีวิต ทว่าเมื่อสองร่างนั้นเดินใกล้เข้ามา เขากลับไม่แน่ใจว่า สองร่างนั้นจะใช่คน จอมนั่งตัวสั่นเทา เนื้อตัวเย็นเฉียบ ยิ่งสองร่างนั้นเดินใกล้บ่อปลามากเท่าไร แสงเขียวเรือเรืองที่ใบหน้าของทั้งสอง ก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น
ชิบหายแล้วไอ้จอเว้ย จะมาจับขโมยแต่มาเจอผีโพงทำยังไงกันดีละทีนี้ น่ากลัวชะมัดเลย
ไอ้เรื่องที่เขาสงสัยว่าผู้ใหญ่ผินอาจจะเป็นผีโพง เป็นอันต้องตัดออกไป เพราะที่เห็นนี่ มันมีด้วยกันถึงสองตัวแถมลักษณะท่าทางการเดินก็คล่องแคล่วว่องไว ไม่เหมือนคนแก่แต่อย่างใด แล้วผีโพงพวกนี้เป็นใครกัน ทว่าเมื่อสองผีโพง เดินมาถึงบ่อดิน จู่ๆแสงเขียวนั้นก็ลอยวูบห่างออกจากใบหน้า สาดวูบลงไปยังก้นบ่อแถมยังกลายเป็นแสงเหลืองนวล ของไฟฉาย นั่นเลยทำให้จอมรู้ความจริงว่า สองคนนี้ไม่ใช่ผีโพงอย่างที่คิด แต่คือสองหัวขโมย ที่เอาไฟเขียวๆมาส่องใต้คางปลอมเป็นผีโพง เพื่อแอบมาขโมยปลาในบ่อนั่นเอง
นี่วิธีการง่ายๆของพวกเราหลอกชาวบ้านในเสียสนิทเลยว่ามา นี่ถ้าไอ้จอมขี้โรคมาเห็นเข้านะกูว่ามันเนี่ยกลัวจนขี้หดตดหายแน่ๆมึงว่ามา <laughs> ใช่แล้วล่ะ <laughs> พอคนกลัวมากๆเข้าชาวบ้านก็จะไม่กล้าออกจากบ้านเราสองคนก็จะทำงานกันง่ายขึ้น <laughs> เออว่าแต่เรารีบลงไปขึงอวนกันเถอะนะ คืนนี้เราไม่ต้องเอาปลาเยอะหรอกแค่เอาคนละกระสอบก็พอแล้ว <laughs> เออเห็นด้วย <laughs> หน่อยไอ้พวกสองตัวบาทนี่ เดี๋ยวกูจะเอาพวกมึงให้พิการเลย
จอมค่อยๆย่องลงจากจอมปลวกเพื่อจะเข้าไปใกล้เป้าหมายในระยะยิงหวังผล ทว่าเมื่อย่องลงไปเกือบถึงขอบบ่อ กลับมีเสียงเดินสวบซาบ ดังมาจากฟากหนึ่งของบ่อ จอมตกใจ รีบหมอบลงทันที เช่นเดียวกับสองหัวขโมย ที่รีบหล่นลานคลานไปหลบ ที่หลังก้อนหินใหญ่ตรงชายน้ำ ไม่นานนัก ร่างผอมก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับแสงเขียวเรื่อเรืองที่ใต้โพรงจมูก
ชิบหายตายโหงผีโพงของจริง
ร่างผอมนั้น ยืนหันซ้ายแลขวาอย่างระแวดระวัง ก่อนก้าวขาลงบ่อ พลันไอ้สองหัวขโมยดันกลัวจนตดแตก ผีโพงหันควับอย่างรวดเร็วจนผมเปิด เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริง
ตาเขียวเป็นผีโพง
จอมหลุดอุทานออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาพร้อมๆกับไอ้หินและไอ้ลิง
อ้าวเฮ้ย กูอุตส่าห์มาดูลาดลาวจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีคนแล้วไอ้พวกนี้มันมาจากไหนกันละวะเนี่ย งั้นก็ดีคืนนี้คงไม่ดงไม่แดกปลามันแล้วล่ะแดกพวกมันแทนนี่แหละ
ผีโพงตะเขียวกระโจนลงบ่อ ตรงเข้าตะปบสองวัยรุ่นที่กำลังตะกายขึ้นจากบ่อ แต่ด้วยความลาดชันทำให้ทั้งสองไม่อาจหนีผีนรกได้ทันจึงถูกหักคอกระซวกไส้ด้วยกันทั้งคู่ เสียงร้องโหยหวนดังด้วยความเจ็บปวดดังลั่นทุ่ง พอผีโพงนรก จะขึ้นมาเล่นงานเขาต่อ จอมยิงสวนไปหนึ่งนัดแล้ววิ่งทันที
แค่ลูกปืนกระจอกกระจอกพวกนั้นนะทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs>
ตาเขียวยังวิ่งตาม แน่ละแกไม่อาจปล่อยคนที่เห็นหน้าไปได้แม้แต่คนเดียว เพราะไม่เช่นนั้น ยี่สิบสี่ชั่วโมงให้หลัง แกก็จะตายเช่นกัน จอมเหลียวหลังไปทีไร ก็ยังเห็นผีโพงวิ่งตามอย่างไม่ลดละ และกระชั้นชิดเข้ามาทุกที
เหลือระยะทางอีกตั้งหลายกิโลเมตรกว่าจะถึงหมู่บ้านไอ้หนุ่มเอ้ยแกไม่รอดแน่ไอ้จอม <laughs>
ณหมู่บ้าน เสียงปืนจากท้ายทุ่งปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นผู้ใหญ่ผินรีบคว้าปืนลงเรือนไปสมทบ กับชาวบ้านอีกหลายคน ก่อนจะพากันวิ่งไปทางต้นเสียง เช่นเดียวกับแม่ของจอมที่สะดุ้งตื่น เลยถือโอกาสลงไปเข้าห้องน้ำเสียเลย
อ้าว ใครจับเอ็งมาขังไว้ในสุ่มล่ะเนี่ย
แม่จอมปล่อยอีแดงออกมา
ถ้าตัดทุ่งวิ่งตรงๆกับหมู่บ้านคงไม่รอดตาเขียวแน่กูไปซ่อนตัวอยู่ในป่าดีกว่าเรา
จอมตัดสินใจเลี้ยวเข้าป่าแทน อย่างน้อยความรกเรื้อและความมืดก็น่าจะช่วยอำพรางตัวได้บ้าง จอมเข้าไปซ่อนตัวในพุ่มรกแห่งหนึ่ง
อืมไปไหนกันนะเมื่อกี้ยังเห็นหลังอยู่ไวๆมันไปไหนซะแล้ว
ผีโพงตาเขียว วิ่งมาหยุดอยู่ใกล้ๆ จุดที่จอมซ่อนตัว มองซ้ายมองขวาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวิ่งเลยไป
เกือบไปแล้ว
แต่จอมก็ยังไม่กล้าออกจากที่ซ่อน เพราะกลัวตาเขียวจะย้อนมา จึงนั่งเงียบพลางบรรจุกระสุนใหม่ไปพลาง ทว่าเพียงแผลบเดียวเสียงฝีเท้าหนึ่งก็ย้อนกลับมา
คุณพระคุณเจ้าช่วยไอ้จอมคนนี้ด้วยเถอะสาธุช่วยด้วยเถอะ
เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาจอมพยายามเพ่งมอง หากยังเห็นแต่ความมืด ใจเขาเต้นแรงมือกำปืนแน่นพร้อมลั่นไก เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาอีก พลันเจ้าของเสียงก็ปรากฏตัวจากพุ่มรกไม่ไกล เป็นหมาอีแดงนั่นเอง มันกระดิกหางดิกดิก มาหยุดอยู่ตรงที่เขาซ่อนตัว
เอ้าเอ็งมานี่ได้ยังไงกันวะเนี่ยมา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 เข้ามาหลบในนี้ก่อนเร็ว
จอมรีบเดาะปากเรียกหมาเบาๆเพื่อให้มันเข้าหา
เอ็งอยู่นิ่งๆเลยนะใช่ไหมห้ามเห่าหรือว่าขยับตัวเด็ดขาดเลยไม่งั้นเอ็งได้กลับดาวหมาพร้อมกันกับข้าแน่เลย
จอมไม่พูดเปล่ากดมันนั่งลงแล้วเอามือข้างหนึ่งปิดปากมันไว้ซึ่งมันก็อยู่นิ่งๆเหมือนรู้ความ ทว่านาทีถัดมาเสียงฝีเท้าหนึ่งเดินย้อนกลับมา อีแดงเริ่มได้กลิ่น และเริ่มส่งเสียงครางในลำคอ จอมกดปากหมาให้แน่นยิ่งกว่าเดิม
ธัมโมสังโฆสาธุขออย่าให้เป็นตาเขียวเลย
จอมได้แต่ภาวนาในใจ แต่ในที่สุดเงาร่างผอมๆพร้อมแสงเขียวเรืองๆใต้จมูกของตาเขียวก็ปรากฏตัวขึ้นจริงๆ เยื้อย่างมาอย่างช้าๆราวกับล่วงรู้ว่าจอมซ่อนตัวอยู่ในบริเวณนี้
ออกมาเถอะไอ้จอมเพราะในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้มีข้าเพียงคนเดียวหรอกที่เป็นผีโพง แต่ยังมีอีกหลายคนที่ชอบเลี้ยงว่านผีโพงเหมือนกันฉะนั้นเอ็งไม่มีทางรอดหรอก <laughs> เอออ๋อ งั้นก็แสดงว่าผู้ใหญ่ผินก็เป็นผีโพงด้วยสินะเนี่ย
จอมตกใจจนขวัญกระเจิงเผลอคลายมือออกจากหมาเสียงครางอีแดงเลยดังไปเข้าหูของตาเขียว
ไอ้ใครอยู่ตรงนั้นกันวะ
ตาเขียวพุ่งตรงมายังจุดที่ซ่อนตัวจอมเลยต้องปล่อยหมาพุ่งหลบไปอีกทางส่วนอีแดงแทนที่มันจะกระโจนหนีเหมือนเขากลับกระโจนใส่ตาเขียวแทน เพื่อทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์นาย
นี่นะไอ้หมาบ้า
จอมลุกขึ้นยืนประจันหน้าเล็งปืนไปที่ตาเขียวด้วยมือสั่นเทา หากอีกฝ่ายยิ้มเยาะ
ข้าก็บอกไปแล้วไงว่าปืนนั่นน่ะมันยิงข้าไม่เข้าหรอกแล้วเอ็งยังจะใช้มันอีกเหรอ <laughs> น่าสมเพชจริงๆเลย จะเออเออคือเออคือตาตาอย่าทำอะไรฉันเลยนะคือเออส่วนปลาในบ่อตาอยากกินเท่าไหร่ก็ก็ตามสบายเลยฉันไม่ว่าหรอกส่วนเรื่องที่ตาเป็นเป็นเป็นแบบนี้ฉันก็ก็จะไม่บอกใครฉันจะไม่บอกใครเลยฉันฉันสาบาน เสียใจด้วยนะข้าไม่อาจปล่อยให้เอ็งรอดชีวิตไปได้จริงๆ
พูดจบตาเขียวก็ทะยานเข้าใส่ ทว่ากรงเล็บยังไม่ถึงตัวของจอม หากกระสุนก็พุ่งเข้าอัด ร่างของผีโพงตาเขียว จนเขาล้มลง ใช่แล้วนี่คือการระดมยิงของชาวบ้านที่มากับผู้ใหญ่ผินนั่นเอง
นี่เอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า
จอมไม่ตอบเพราะยังเข้าใจผิดคิดว่าแกก็เป็นผีโพง จึงก้าวถอยหนีจังหวะนั้นเองตาเขียวที่โดนเพียงกระสุนธรรมดาธรรมดา จึงไม่เป็นอะไร และอาศัยจังหวะเผลอ ทะลึ่งพรวดกระโจนใส่ชาวบ้านด้วยความเร็ว ทว่าผู้ใหญ่ผินก็ระวังตัวอยู่แล้ว กดตุ้มสวน กระสุนอาคมเจาะเข้าเต็มอกของผีโพงนรก ตาเขียวหงายหลังล้มส่งเสียงร้องโอดโอยก่อนจะยันกายลุกขึ้น วิ่งโซซัดโซเซ หนีหายไปในความมืด
นี่พวกเราตามเร็ว
หนึ่งในชาวบ้านว่าแล้วก็วิ่งนำคนอื่นไปทางบ้านของตาเขียว ด้านผู้ใหญ่พิน เข้ามาสอบถามอาการของจอมอีกครั้ง พอรู้ว่าเขาไม่เป็นอะไรก็พาเขาวิ่งตามชาวบ้านที่ล่วงหน้าไป รวมทั้งหมาอีแดงที่วิ่งขยเยกขยเยกตามหลังจอมมาห่างๆด้วย พอทุกคนขึ้นเรือนไปก็พบว่าตาเขียวนอนหายใจรวยรินสภาพร่อแร่เต็มที่อันเนื่องด้วยพิษจากกระสุนอาคม
เออไอ้เขียวเอ้ย พอข้ารู้จักหลวงตาว่า ว่านผีโพงที่พวกเราไปขุดเอามาเลี้ยงกันนั้นมีโทษข้าก็อุตส่าห์ไปบอกเอ็งถึงบ้านแล้วว่าให้ทำลายมันทิ้งเสียแต่ทำไมเอ็งถึงไม่เชื่อข้ากันเล่า ข้าเสียใจว่าไอ้ผิน เพราะข้ามันละโมบโลภมากเอง หวังจะอาศัยอำนาจมืดของว่านนี้ทำให้ตัวเองร่ำรวย ผลมันก็เลยลงเอยแบบนี้ ข้าขอโทษด้วยนะ
ตาเขียวน้ำตาไหล พยายามจะยกมือไหว้ทุกคนเป็นครั้งสุดท้าย ทว่ามือผอมๆนั้นก็ร่วงพลอยสิ้นใจไปเสียก่อน จบสิ้นกันเสียทีสำหรับค่ำคืนอันระทึกขวัญ หลังจากจัดงานศพของคนทั้งสามเรียบร้อยผู้ใหญ่ผินและชาวบ้าน จึงไปค้นหา และทำลายว่านผีโพงนั้นทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆ ขึ้นในหมู่บ้านอีก ด้านจอม แม้ปีนี้เขาจะขาดทุนย่อยยับจากการขายปลาที่เลี้ยงไว้ ทว่าการรอดชีวิตมาได้ มันก็คุ้มค่ายิ่งกว่าสิ่งใด และมันเป็นประสบการณ์ ที่เขาต้องจดจำไม่มีวันลืม หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ